ทีเด็ดยูฟ่าศึกอิงลิชโอเพ่น2025 รอบ 64 คน ศึกนี้จัดทีเด็ดไปเลย 4 คู่เน้นๆ ทีเด็ดคู่แรกจัดทรัมป์พบไมเคิลโฮน ต้องบอกว่าฟอร์มที่ผ่านมาของจัดทรัมป์นั้นไม่ค่อยจะดีนักรายการล่าสุดก็พ่ายแพ้ให้กับแกรี่วิลสันไป 4-5 เฟรม ออกคิวดูไร้ความมั่นใจความสดนั้นหายไปเยอะเกมนี้ ต้องมาต่อไมเคิลโฮถึง 2.5 เฟรม ต้องบอกว่าเป็นการเปิดเรทที่ดูจะแพงเกินไปเพราะมืออย่างไมเคิลโฮนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาชนะไปได้ง่ายๆ หลายๆ รายการที่ผ่านมาไมเคิลโฮก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยังรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างคงเส้นคงวา มองดูแล้วเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จัดทรัมป์จะเอาชนะไมเคิลโฮไปแบบขาดลอย เกมนี้ลงทุนรองไมเคิลโฮที่เรท 2.5 เฟรมกันดีกว่า ฟันธง รองไมเคิลโฮ 2.5 เฟรม คู่ต่อมาเป็นคิวของมาร์คอันเลนพบสกอตโดนัลสัน ถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วดูจะห่างชั้นกันเยอะยิ่ง ถ้าจะวัดกันในเรื่องของความเก๋าเกมดูยังไงมาร์คอันเลนนั้นดีกว่าอยู่เยอะเลยทีเดียว ประกอบกับผลงานและมาตรฐานการเล่นของสกอตโดนัลสันนั้นยังเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ เพราะในปีนี้พลาดท่าพ่ายแพ้มือรองตกรอบคัดเลือกไปหลายรายการออกคิวดูไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่ มองดูยังไงความแน่นอนของมาร์คอันเลนนั้นชัดเจนกว่าเยอะ เกมนี้ลงทุนต่อมาร์คอันเลนที่เรท 1.5 เฟรมไปได้เลย ฟันธง ต่อมาร์คอันเลน 1.5 เฟรม มาถึงทีเด็ดคู่ที่ 3 เป็นของแจ็คสันเพจพบเจ้าฮั่นหยาง คู่นี้ถึงแม้ทางแจ็คสันเพจจะเป็นต่อแต่ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ดูจากฟอร์มการแข่งขันในรายการนี้ของเจ้าฮั่นหยางบอกได้เลยว่าฟอร์มนั้นกำลังสดเลยทีเดียว เกมล่าสุดเอาชนะนพพลแสงคำหรือหมูปากน้ำมาได้ 4-2 เฟรม การมาเจอกับแจ็คสันเพจในเกมนี้ ถ้าวัดกันที่การทำเบรกยาวๆแล้วแจ็คสันเพจก็ไม่ได้เป็นต่อเจ้าฮั่นหยางเลยแม้แต่น้อย ยิ่งไปฟอร์มในช่วงที่ผ่านมาของแจ็คสันเพจก็ดูแล้ว ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไรคาดว่ารูปเกมออกมาน่าจะเบียดกันอย่างแน่นอน คู่นี้ลงทุนไปที่สกอร์รวมสูง 5.5 เฟรมจะดีกว่า ฟันธง สกอร์รวมสูง 5.5 เฟรม
ทีเด็ดคู่สุดท้ายเป็นของเจ้าซินถงพบกับอิชปรีธาดา คู่นี้ถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วดูจะห่างชั้นกันเยอะมาก ถ้าจะวัดในเรื่องของผลงานความสดประสบการณ์ดูยังไงแชมป์โลกคนล่าสุดอย่างเจ้าซินถงนั้นดีกว่าอยู่เยอะเลยทีเดียว มองดูแล้วความแน่นอนของอิชปรีชาดานั้นสู้เจ้าซินถงไม่ได้เลย ประกอบกับฟอร์มและผลงานของอิชปรีชาดานั้นก็ไม่ดีเอาเสียเลยรายการล่าสุดก็พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับฉางปิ้งยี่ไปแบบกินไข่0-4 เฟรม มองดูแล้วการที่จ้างซินถงจะเอาชนะอิชปรีชาดาไปในเกมนี้แบบสบายมือเชื่อว่าไม่ยาก คู่นี้ลงทุนต่อเจ้าซินถงที่เรทราคา 2.5 เฟรมไปได้เลย ฟันธง ต่อเจ้าซินถง 2.5 เฟรม